ยนใครเขียนสวยฉันช่วยคิดนะอ่ามีการวางเป็นระบบแบบนั้นเขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีมนะคะแต่ถ้าต่างคนต่างทำนะคะแล้วก็ไม่มีทิศทางชัดเจนนะคะ บางทีหัวหน้าก็ นั่งอยู่นั่น เขาให้หนูเป็นหัวหน้าค่ะอาจารย์ เหมือนจะหมดลมหายใจนะคะไอ้คนคึกก็คึกจังโอ้ยคึกจนอาจารย์บอกแบบอยาก เรียกห้องฉุกเฉินไปกัน กลัวเหลือเกินนะคะอ่านะคะในการทำงานก็จะมีค่อนข้างหลากหลายแต่เวลาทำงานเป็นทีมก็คือมีการจัดระบบมีการมีกฎกติกานะคะมีการวางระเบียบแบบแผนนะคะ การทำงานเป็นทีมเนี่ยทีมเวิร์กนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างเหมือนกับห่านป่าเราเคยเห็นห่านป่าที่เขาบินไหมใครดู National Geographic ดูสัตว์เลี้ยงน่ารัก นะคะ สังเกตว่าสัตว์ป่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันรวมเป็นกลุ่มเป็นฝูงนะคะมีสัตว์ไหนชอบสันโดษไหมคะ มีชนิดไหนชอบสันโดษไหมคะ แมวมันชอบแมวเหรอคะ อ่าบอกว่าแมวอยากไม่ไม่จริงเขาชอบอยู่กันเป็นกลุ่มไม่ไม่ไม่ได้อยู่เป็นฝูงนะเขาก็จะอยู่กันแบบ คู่ผัวตัวเมีย มากมากกว่าหนึ่งคือเป็น เป็นกลุ่ม นะคะดังนั้นเวลาทำงานกันเนี่ย เราจะสังเกตว่าห่านป่าเขาจะมีนกตัวหนึ่งบินนำอยู่เสมอ เป็นหัว ใช่ไหมคะ จะมีนกตัวหนึ่งบินนำอยู่เสมอนะคะก็คือผู้นำนะคะ ผู้นำในกลุ่มเราเรามองเรามอบให้เขาเป็นผู้นำเพราะอะไรคะ เขาไม่ดีค่ะอาจารย์ <laughs> สังเกตดีๆนะ เวอาจารย์จะบอกนะว่าเวลาที่เราจะดูว่า ความคิดกลุ่มนี้เขาคิดกับผู้นำเขายังไงเขาไม่ดีค่ะอาจารย์แสดงว่าผู้นำต้อง บ่ต้องเฮ็ดหยัง ภาษาอีสาน ไม่ต้องทำอะไรนั่งอย่างเดียวพี่ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ดีแล้วเพราะว่าผู้นำคือตำแหน่งที่เหลือจากที่พวกหนูเลือกกันแล้ว มีไหม ไม่มีนะคะแต่อาจารย์เล่าเล่าให้ฟังเฉยๆเล่าให้ฟังเฉยๆ คือด้วยความที่ไปจัดกิจกรรมมาเยอะอาจารย์ก็เจอแบบเออหลากหลายหลากหลาย ดังนั้นเวลาที่เพื่อนมอบหมายงานให้เราหมายความว่าเขาไว้วางใจเพราะว่าการเป็นหัวหน้าคือเขาจะต้องเป็นยังไงคะ ไม่ใช่นั่งเฉยๆนะ เขาให้หนูเป็นหัวหน้า นะคะจริงๆหัวหน้าเหมือนอยู่นิ่งๆเนาะใช่ไหมคะ แต่หัวหน้าเนี่ย หัวหน้าในรูปแบบของห่านเนี่ย หัวหน้า ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคนที่คนที่ คนที่เขาการทำงานเป็น เป็นทีมนะ คือใครเก่งเรื่องไหนเขาจะให้คนที่เป็นหัวหน้าให้เขาให้คนคนนั้นมาเป็นหัวหน้าในทีม ในเรื่องนั้น ไม่ใช่คนที่นั่งเฉยๆนะ นะคะและทุกคนต้องยอมรับคนนั้นด้วยนะคะ หมายความว่ายอมรับในอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เราจะต้องมีคนที่เป็น leader ในการเต้นถูกต้องไหมคะอ่าหัวหน้า entertain นะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องการคิดเราก็อาจจะมี leader ในด้านความคิดนะคะช่วยกันวิเคราะห์เขียนปัญหานะคะถ้าสายมูหน่อยก็นั่งทางในจับยามสามตาไปเลยว่าเอ๊ะอาจารย์จะให้ทำอะไรต่อ ฉันอยากได้คะแนนโอ้ทำยังไงดีจะมูยังไงดีนะคะ หรือนะคะ เอ่อ leader เนี่ยเขาต้อง อยู่ด้านหน้าเสมอไหมคะ ต้อง fight ตลอดไหมคะไม่จำเป็น หัวหน้าอาจจะเป็นคนที่ คนที่มองขาดเลยว่าในทีมเราอ่ะมีใครที่เขาจะสนับสนุนได้เขาถอย เพื่อให้ลูกทีมได้ ทำปล่อยปล่อยศักยภาพให้ได้เต็มที่ จริงไม่จริง อ่าอันนี้หัวหน้าดังนั้นทุกวันนี้พอกลับมาย้อนดูตัวเรานะคะกลับมาย้อนดูตัวเราบางท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าบางท่านก็เป็นผู้ตามบ้างนะคะค่อนข้างหลากหลายวันนี้เราลองมามองที่ว่าเรายอมรับในตัวหัวหน้าไหมแล้วคนที่เป็นหัวหน้าเรายอมรับที่จะให้ทีมของเราน่ะได้แสดงศักยภาพหรือเปล่า มันอยู่ที่อะไรคะยอมรับ เรายอมรับกันมากแค่ไหนณวันนี้นะคะยอมรับกันมากแค่ไหนนะคะแล้วสิ่งต่อมานะคะการทำงานเป็นทีมคือการทำการสื่อสาร อ่าอย่างเหมือนเมื่อสักครู่นี้ทีมช็อกโกแลตบอกว่าโอ้ก็จะมีนิ่ง แล้วมีแบบ active เยอะๆแล้วมีอยู่ตรงกลางๆอ่าพูดมากพูดน้อยแล้วก็ไม่พูดเลยนะคะ อ่ะ วิธีการคือสื่อสารให้ได้มากที่สุดนะคะไม่พูดเลยเขาอ่านหนังสือออกไหมก็เขียนสิ นึกออกไหมคะ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ให้เรามองว่าปัญหาในทีมเกิดจากอะไรมีอยู่ทีมทีมอะไรนะ ทีมอะไรนะ <laughs> ทีมอีกทีมนึงมีอยู่ทีมนึงแล้วกันไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้อง นะคะมีอยู่ทีมนึงเขาบอกว่าจริงๆทีมเราไม่มีปัญหาเลยนะคะอาจารย์ แต่เราต้องเขียนเพราะอาจารย์บอก เราก็เริ่มคิดในใจ อืม คนที่บอกว่าไม่มีปัญหา เขียนปัญหาได้กี่ข้อคะ หกข้อ อันนี้ปัญหานะพยายามเค้นเค้นได้กี่ข้อคะ เขายังแพ้เราเลย เออแพ้ข้อเรื่องปัญหานะจริงๆแล้วเราต้องมองให้ออกว่า ปัญหาคืออะไรค่อยๆสาวมาอย่างเช่นเฮ้ยเราเต้นไม่พร้อมกัน แล้วก็มี question mark เพราะอะไร อ่า เราก็เขียนแก้ใช่ไหมคะตามแต่ละข้อที่เราเขียนไว้ คราวนี้บางทีมอาจารย์เชื่อบางทีมก็อาจจะยังเห็นปัญหาไม่ชัดเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ให้ present ทุกคนแต่กระดาษเก็บไว้ตรงกลางนะคะ เพราะเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ออกมา present แล้วก็ถ่ายรูปในตอนบ่ายอยู่แล้วนะคะให้เก็บไว้นะคะ กิจกรรมตอนเช้านี้เหนื่อยไหมคะ ท้อไหมคะ ท้อไหมคะ เป้าหมายของแต่ละท่านที่มาวันนี้ทำเพื่ออะไรคะ